สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ มาเปิดไพ่นะคะ เช็คดวงความรักประจำเดือนเมษายน 2565 นี้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ความรักจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าพลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับพลังงานที่ไม่ดีพลังงานลบนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมาก ให้รับเฉพาะพลังงานบวกนะคะ The Emperor The Emperor บางคนนะคะ อาจจะได้เจอความรักกับคนที่เป็นคนต่างชาติหรือคนที่อายุมากกว่าคุณ 5-10 ปีนะคะ เป็นความรักที่ดูเหมือนจะมั่นคงนะ แต่ว่าเป็นความรักที่น่าจะห่างไกลนะคะ พระราชินีถือถ้วย มีความคิดถึง มีความโหยหาอยู่ในความรัก อาจจะเป็นรักที่อยู่ทางไกลก็ได้นะคะ แล้วก็มีความน้อยใจด้วยนะ มีความน้อยใจในความรักครั้งนี้ด้วย เก้าถ้วยเข้ามาเสริม มีความรักที่ใครบางคนนะ ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งนะคะ ที่มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง มีความทุกข์ใจมากๆอ่ะ ห้าเหรียญ มีความทุกข์ใจอ่ะ สู่จุดที่เรียกว่าทุกข์ใจนะคะ จุดตกต่ำในความรู้สึกในความรักนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะ เขาดิวกับคุณเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ให้ใจ 100% อ่ะ คุณคือต้องมีใครนะที่มีตัวเลือกหรือว่าคุณอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ เก้าเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูดี หน้าที่การงานดี หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี แล้วก็มีความเชื่อมั่น มั่นใจในตัวเองด้วย มีความมั่นใจในตัวเอง เก้าไม้เท้า มีความเป็นคนที่เหมือนกับเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนที่มีเกราะกำบังในเรื่องของความรัก เพราะว่าเคยได้มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาแล้ว ก็ไม่แปลกนะคะ ที่เขาคนนี้เนาะจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ จะยังไม่ได้ให้ใจกับใคร 100% ก็แค่ดูๆนะคะ สี่ถ้วย นะคะสี่ถ้วยเป็นความรักที่ อยู่ในช่วงของเบื่อหน่ายนะคะ อยู่ในช่วงที่ เหมือนได้รับแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเท่าไหร่นะคะคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ The Chariot ความรักที่ไม่นิ่งอยู่กับที่ The Chariot ก็เป็นคนเจ้าชู้ใครบางคนในความสัมพันธ์นี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนเจ้าชู้สามดาบ ในความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความ เจ็บปวดเนาะช่วงเนี้ยมันมีแต่ความเจ็บปวด มันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละเมื่อในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโรคใบที่2ใบที่3หรือว่าบุคคลที่2ที่3เข้ามานะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วที่มันจะต้องเจ็บนะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บ เจ้าชายถือถ้วย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ้าชู้จริงๆไพ่เจ้าชู้นะขึ้นมา1 2 3และ4 4ใบแล้วนะคะ เจ้าชู้แบบไม่แคร์ด้วยนะคะ เจ้าชู้แบบไม่แคร์ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเครียดอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าสู่จุดที่ตกต่ำทางสภาวะจิตใจเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็ชอบเล่นกับความรู้สึกของคนด้วยนะคะชอบเล่นกับความรู้สึกด้วยเนาะ อัศวินถือเหรียญ ความสัมพันธ์มัน เหมือนมันไม่ได้พัฒนาแล้วอะตอนเนี้ยนะคะมันเหมือนมีแต่จะถอยหลังอะ ม้าถอยหลังอะนะคะม้าจะไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วเหมือนแบบรอดูทีท่านะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย รอดูนะคะทีท่าหรือความแน่นอนในความสัมพันธ์ก่อนเนาะถึงจะกระโจนเข้าไปนะคะ The Hierophant ความสัมพันธ์ที่มาถึงวาระแห่ง เวรและกรรมถ้าถามว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปทำไมเขาถึงมีคนนู้นคนนี้เข้ามามันเป็นวาระแห่งกรรมนะคะที่มันจะเกิดการเปลี่ยนนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนขึ้นมา7เหรียญ ความพยายามปลูกต้นรักหรือว่าพรวนดินในความรัก ของคนคนหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เพียรพยายามมานานนะคะ ได้แต่เฝ้ามอง ได้แต่เฝ้ามองเพียรพยายามมานานนะคะ10ดาบเหนื่อย เหนื่อยมากพยายามเหนื่อยมากๆนะคะถึงกับหมดแรงเลยเนาะในความสัมพันธ์ในช่วงเดือน เมษายนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานเสริมนะคะ พลังงานเสริมของความสัมพันธ์ครั้งนี้ The High Priestess รักซ้อน หรืออาจจะกะคุณหรือเขาก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับ หรือเป็นรักซ้อนนะคะ10ถ้วยเขามีครอบครัวแล้ว เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ ใครบางคนในความสัมพันธ์นี้มีครอบครัวแล้ว7ถ้วย ยังขึ้นไพ่ของความเจ้าชู้มาอยู่7ถ้วย มีตัวเลือก เจ้าชู้มีครอบครัว แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังหาตัวเลือกไปเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกเขาน่าจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคง เป็นคนที่ดู perfect อะนะคะ ไม่ค่อยแคร์ใคร Lover ชู้รัก นะคะ มาขยายกับ The Chariot นะ Lover กับตรง The Chariot คือเรื่องของชู้รัก ความสัมพันธ์ในความลับ เป็นชู้รักซึ่งกันและกันก็ได้นะสำหรับบางคู่บางคน พระราชาถือเหรียญ คบไปโดยที่ไม่ได้ให้ใจจริงๆ ไม่ได้ให้ตัวตนจริงๆ จริงๆมันมีมาตั้งแต่9ถ้วยแล้ว คบ เพื่อหวังในบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่ได้ให้ใจ ไม่ได้ความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ1ถ้วยมีความรู้สึกดีแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกดีแบบทั้งหมดนะ เป็นแค่ความรู้สึกเริ่มต้นแล้วก็กลับเข้ามาสู่จุดเดิมของการเริ่มต้น ไม่ได้ให้ใจจริงๆนะคะ ไม่ได้ให้ความรู้สึกจริงๆ8ดาบ เป็นความรู้สึกที่อึดอัด นะคะ แสดงออกก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ได้นะคะ ต้องทนเก็บไว้เนาะ ในเมื่อเป็นรักซ้อนนะคะ มันก็ต้องทนเก็บความรู้สึกเอาไว้แหละนะ6ดาบ มีใครบางคนนะคะ ที่อยากจะออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วอะค่ะ มันเหนื่อย มันอยู่ไป มันก็มีแต่เรื่องของมือที่สามจริงๆ5ไม้เท้า การแข่งแย่ง การทะเลาะ มีคู่แข่งนะคะ เรื่องของคู่แข่งเต็มเลยนะคะ มีอยู่ตลอดเลยนะคะ9ไม้เท้า ความบาดเจ็บ ความบาดเจ็บ จากการโดนกระทำในความรัก แต่ก็ยังพยายามหลอกตัวเอง ยังพยายามที่จะยืนนะคะ ยังพยายามที่จะสู้อะค่ะ นะคะ7เหรียญเห็นไหม พยายามหลอกตัวเอง พยายามที่จะรดน้ำพรวนดินความรักครั้งนี้ให้ได้นะคะ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีหวังอะ แต่หลับหูหลับตาทำนะคะ The Moon มีแต่ความกังวลเนาะ มีแต่ความกังวลจริงๆ ความกังวล ความกลัวเป็นที่ปากชาวบ้าน นะคะ หนึ่งดาบ แบกอุปสรรคเอาไว้ นะคะแบกอุปสรรคแบกความกังวลแบกความทุกข์เอาไว้นะคะ แบกความทุกข์เอาไว้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้เนาะให้ระวังของเรื่องรักซ้อนหรือว่าการเป็นตัวเลือกของใครนะคะรวมถึงการ รักแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบเข้าข้างตัวเองนะคะให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามการทำนายวันนี้ก็เป็นแค่ ดวงรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะรวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ